สำหรับการอ่านชื่อและการเขียนสูตรของพันธะไอออนิกนะครับนักเรียนค่อยๆเรียนแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับคุณครูจะสอนเรื่องการเขียนสูตรก่อน นะครับการเขียนสูตรของพันธะไอออนิกเขียนได้จากการคูณไขว้ประจุ คูณไขว้ประจุคูณไขว้ยังไงนะเขียนจากการคูณไขว้ประจุ การเขียนสูตรพันธะไอออนิก การเขียนสูตร นะครับ พันธะ ไอออนิก ใช้วิธีการ คูณไขว้ ประจุ ขั้นตอนที่หนึ่ง หนึ่งนะครับ นักเรียนเขียน ไอออนบวก ไว้ฝั่งฝั่งซ้ายนะ เขียนไอออนบวกก่อน เขียนไอออนบวกก่อน สอง นะครับตามด้วย ไอออนลบ ไว้หลังฝั่งขวา ไอออนบวกนี่ก็อาจจะมาจากโลหะหรือมาจากกลุ่มไอออน นะครับ ไอออนลบก็มาจากอะ โลหะ หรือจากกลุ่มไอออนกลุ่มธาตุนะครับ จากนั้นขั้นตอนที่สาม ทำการ คูณไขว้ ประจุ ทำการคูณไขว้ประจุเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้จะได้เข้าใจง่ายๆ นะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอทวนก่อนนะธาตุในตารางธาตุจำได้ไหมหมู่หนึ่งเป็นยังไงหมู่หนึ่งบวกหนึ่ง หมู่สองบวกสอง หมู่สามบวกสาม นะครับหมู่สามบวกสามหมู่ห้ามีได้หลายค่าส่วนมากเป็นลบสาม นะเป็นสามลบเป็นลบสามหมู่หกลบสองหมู่เจ็ดลบหนึ่งจำได้ไหมเอาแค่นี้ก่อนง่ายๆเลยหมู่หนึ่งบวกหนึ่งหมู่สองบวกสองหมู่สามบวกสาม หมู่ห้าลบสามหมู่หกลบสองหมู่เจ็ดลบหนึ่ง ทำไมหมู่เจ็ดลบหนึ่งอ่ะก็มันมีอยู่หมู่เจ็ดรับมาหนึ่งเพื่อให้เป็นแปดมันอยู่หมู่หกรับมาสองเพื่อให้มันเป็นแปดมันอยู่หมู่ห้ารับมาสามเพื่อให้มันเป็นแปดตามกฎออกอะไร ออกเตต นะครับทีนี้อ่ะคุณครูจะยกตัวอย่าง อย่างเช่นการเกิดพันธะระหว่างโซเดียม กับคลอรีน เห็นไหมการเขียนสูตร คลอรีนอยู่หมู่เจ็ดหมู่เจ็ดลบหนึ่ง Na หมู่หนึ่ง บวกหนึ่ง เห็นไหมทำไมถึงให้ท่องตารางธาตุถ้าไม่รู้ว่าธาตุนั้นอยู่หมู่ใดนะธาตุนั้นอยู่หมู่ใดไม่ใช่นะคุณครูจะบอกว่าหมู่ไหนกับหมู่ใดเอามาผสมกัน ธาตุนั้นอยู่หมู่ไหนตายทันทีเลยลูกทีนี้การเขียนคูณไขว้ก็หมายความว่ายังไง หมายความว่าเอาประจุตัวนี้มาเขียนห้อยให้ตัวนี้เอาประจุตัวนี้ไปเขียนห้อยให้ตัวนั้นโดยที่ หนึ่ง ไม่เขียน หนึ่งไม่เขียน เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยข้างบนก็เป็นหนึ่งข้างล่างก็เป็นหนึ่งใช่ไหมคูณไขว้ลงไปก็เป็นหนึ่งกับหนึ่งเราก็ไม่ต้องเขียนอะไรเพราะฉะนั้นเวลาเกิดก็จะกลายเป็น Na Cl จบ ต่อมามาดูต่อ ถ้าเอา Li ไปเกิดกับ O อ่า Li ไปเกิดกับ O เกิดพันธะไอออนิกกับ O นะครับ Li อยู่หมู่ไหน A Li อยู่หมู่ไหน Na โซเดียม Li ลิเธียมหมู่หนึ่งบวก หนึ่ง O ออกซิเจนหมู่หก ลบสอง เวลาคูณไขว้ประจุ ก็เอาสองเนี่ยมาเขียนให้ตัวนี้ เอาหนึ่งเนี่ยมาเขียนให้ตัวนี้แต่ย้ำว่าหนึ่งไม่เขียนเพราะฉะนั้นสูตร Li เนี่ยสองใช่ไหมก็เอามาห้อยลงตรงนี้ก็จะเขียนด้วยสองแต่ไม่ต้องใส่บวกใส่ลบนะจ๊ะโอเคนะครับไม่ต้องใส่บวกใส่ลบเพราะฉะนั้น O ก็จะห้อยได้หนึ่งแต่หนึ่งเราไม่เขียนสูตรก็เรียบร้อย Li สอง O อ่ะดูต่อ ถ้าให้เกิดพันธะระหว่างใครดี ระหว่าง เอ็ม จี แล้วกัน เอ็ม จี กับ F เอ็ม จี กับ F เอ็ม จี แมกนีเซียมอยู่หมู่ สอง บี อี เบริเลียม เอ็ม จี แมกนีเซียมหมู่สองกี่บวกนะบอกไปแล้วเมื่อกี้ หมู่สองก็บวกสอง นะครับ F ฟลูออรีนหมู่ไหน F ฟลูออรีนหมู่ หมู่ หมู่เจ็ดลบหนึ่ง คูณไขว้ประจุ ก็เอาประจุตัวนี้ มาเขียนห้อยให้ตัวนี้นะครับเอาประจุตัวนี้มาเขียนห้อยให้ตัวนี้ แมกนีเซียมมันหนึ่งใช่ไหมลบหนึ่งก็คือหนึ่งนั่นแหละลบคือลบหนึ่งนะลูกแต่หนึ่งเราไม่เขียนอีกเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น เอ็ม จี เฉยๆนะครับฟลูออรีนเนี่ย มันมาเอาประจุของแมกนีเซียมมาเขียนให้ตัวนี้มันเลขสองก็ห้อยสองลงไปจบ เอ็ม จี เอฟ สอง นี่คือการเขียนสูตรอ่ะ ถ้าครูให้เอาระหว่าง เอ แอล อลูมิเนียม นะครับ เอ แอล อลูมิเนียม กับใครกับ O ออกซิเจนแล้วกัน เอ แอล อลูมิเนียม B โบรอน เอ แอล อลูมิเนียมหมู่สามหมู่สาม สามบวกใช่ไหมหมู่สามบวกสามนะครับ เอ แอล หมู่สอง สองลบ อ่ะ ก็คูณไขว้ลงไปแค่นั้นเอง เอาประจุเจ้ามาเขียนให้หอยข่อยเอาประจุข่อยไปเขียนให้เจ้าเห็นปะเพราะฉะนั้น เอ แอล ก็จะห้อยเท่าไหร่คุณ ถูกต้อง เอ แอล ห้อยสอง O ห้อยเท่าไหร่จ๊ะ สาม จบปิ๊งจิงเกอร์เบล นะครับเอาต่อหน่อยต่อหน่อยต่อหน่อยต่ออีกต่ออีก เอาเป็นหมู่สองอีก เอ็ม จี แมกนีเซียม ซี เอ แล้วกัน ซี เอ กับ S อ่า ซี เอ แคลเซียมหมู่สอง หมู่สอง สองบวก หมู่หก สองลบ อ่าคูณไขว้ เมื่อคูณไขว้ลงมาแล้วมันก็จะได้ว่า ซี เอ สอง เอส สอง กรณีที่คูณไขว้แล้วมันสามารถตัดกันได้ให้นักเรียนตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นะครับให้ตัดเป็น เศษส่วน อย่างต่ำด้วย นะครับข้อสองเนี่ยมันตัดกับสองได้ใช่ไหมมันก็จะเหลือหนึ่งกับหนึ่ง เวลาเขียนหนึ่งมันไม่เขียนอยู่แล้วมันก็จะเป็น C A S แบบนี้ถ้ามันตัดได้ให้นักเรียนตัดนะครับ อย่างเช่น ที ไอ ไทเทเนียมถ้ามันเป็นสี่บวกนะอ่ะสมมุติคุณครูสมมุติเฉยๆ กับ O สองลบ ตัดตั้งแต่แรกก็ได้เนี่ยตัดตั้งแต่ข้างบนก็ได้ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ แล้วคูณไขว้ประจุ ก็จะเป็น ที ไอ หนึ่งไม่เขียน O สอง ที ไอ โอ สอง หรือจะใครใครจะตัดทีหลังก็ได้ เป็น ที ไอ สอง โอ สี่ แล้วค่อยมาตัดตัดเป็นหนึ่งกับสองแล้วก็เป็น ที ไอ โอ สอง เหมือนกันครับเหมือนกัน โอเคไหม ทีนี้มันก็จะยากขึ้นไปหน่อย ถ้าเราไปเจอพวกกลุ่มไอออน ถ้าไปเจอ กลุ่ม ไอออนคุณครูจะพยายามยกตัวอย่างให้ครอบคลุมกับนักเรียนที่จะไปเจอ สมมติว่านักเรียนไปเจอ เอ็น เอ โลหะเขียนไว้ซ้าย ไอออนลบเขียนไว้ขวา ไปจับกับ โอ เอช ไอออนลบนักเรียนพอจำได้เปล่าคุณครูเอามาทวนให้อยู่นะอยู่ตรงนี้นะครับ กลุ่มลบหนึ่ง นะไฮโปคลอไรด์ คลอไรด์คลอเรตเปอร์คลอเรต ไนไตรไนเตรตไฮดรอกไซด์ ซี เอ็น ลบไซยาไนด์ไซยาเนตไทโอไซยาเนต แมงกาเนตโทษเปอร์แมงกาเนตนะครับ กลุ่มสองลบ ซัลไฟด์ซัลเฟตคาร์บอเนต โครเมตไดโครเมต กลุ่มสามลบฟอสไฟต์กับฟอสเฟต นะครับคงจะพอกันจำกันได้อยู่นะครับเนาะ อ่ะ ในลักษณะที่มันเกิดกับ โอ เอช แล้ว โอ เอช มันเป็นลบไง โอ เอช ลบหนึ่ง Na Na ก็ บวกหนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งเราไม่เขียนใช่ไหมหนึ่งกับหนึ่งเราไม่เขียน พอคูณไขว้ประจุมามันก็จะกลายเป็น Na ห้อยหนึ่ง โอ เอช หนึ่งเหมือนกันเราก็ไม่เขียน แต่เมื่อไหร่ถ้ามันเป็นแบบนี้ลูก เอ็ม จี สองบวก กับ โอ เอช ลบตัวเดิมเลยนะ โอ เอช ลบนี่ไขว้ลงไป เอ็ม จี เป็นเท่าไหร่ เอ็ม จี เป็นหนึ่ง หนึ่งไม่เขียน แต่ โอ เอช พอคูณไขว้มามันเป็นสอง ถ้าตั้งแต่สองขึ้นไปสอง สาม สี่ขึ้นไปเนี่ยเราจะใส่วงเล็บด้วยมันก็จะกลายเป็น โอ เอช ใส่วงเล็บแล้วห้อยสอง แบบนี้นะครับ คนละความหมายกับ เอ็ม จี โอ เอช สอง นะ ถ้าไม่ใส่วงเล็บหมายความว่า มีไฮโดรเจนสองอะตอมออกซิเจนอะตอมเดียว ออกซิเจน ไฮโดรเจนสองอะตอมออกซิเจนอะตอมเดียวแต่ถ้าใส่วงเล็บหมายความว่า ออกซิเจนก็สองไฮโดรเจนก็สอง โอเคนะ ถ้าเราจำอีพวกกลุ่มไอออนไม่ได้มันก็จะมีปัญหานักแลลูก เนี่ยอย่างเช่น S โอ สี่ สองลบ กับ เอ แอล สามบวก แบบนี้ก็เหมือนกันคูณไขว้ประจุธรรมดา นะครับคูณไขว้ประจุธรรมดา อย่าเอาไปคูณเป็นสามคูณสี่สิบสองนะ ให้ใส่วงเล็บให้มันนะครับ ก็จะเป็น เอ แอล ห้อยสอง สองมาจากไหนสองมาจากเธอเนี่ย ส่วน เอส โอ สี่ เนี่ยมันเป็นสูตรของมัน จำไว้ว่ามันเป็นสูตรสูตรมันมายังไงก็เขียนแบบนั้นแหละ แล้วมันมีห้อยอะไรลงมา ห้อยสามลงมาใช่ไหม เราก็ใส่อะไรให้มัน ใส่วงเล็บ แล้วห้อยสาม คู่ขามันตัดได้ สองตัดสี่โนแบบนี้ผิดทันทีอย่าหาทำ สองตัดสี่แบบนี้ตัดไม่ได้เวลาตัดเนี่ยให้ตัดตรงประจุ สองกับสามเนี่ยมันตัดกันได้ไหม ตัดได้ได้หนึ่งส่วนได้หนึ่งส่วน อะไรนะตัดได้ได้ได้ ได้ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม นะครับไม่ลูกตัดต้องตัดเป็นจำนวนเต็มมันตัดไม่ได้ก็ไม่ต้องไปตัดมัน แต่ถ้ามันตัดได้ก็ให้ตัดนะตัดยังไง นี่ไง เอ็ม จี สอง บวกจับกับ เอส โอ สาม สอง ลบ มองดูอ่ะ สองกับสองตัดได้ไหมตัดได้อยู่แล้วเดนี่ตัดเหลือหนึ่งกับหนึ่ง สูตรมันคือ เอ็ม จี เอส โอ สาม ครูครับไม่ถนัดตัดก่อนคูณก่อนได้ไหมได้ลูกทำไมจะไม่ได้ล่ะสำหรับนักเรียน เอ็ม จี สอง บวกแล้วก็ เอส โอ สี่ สอง ลบ อ่ะไขว้ลงมาก่อน ไขว้ลงก่อน เอ็ม จี ห้อยสอง เอส โอ สี่ ทั้งหมด ห้อยสอง แล้วก็ตัดตัด เอ็ม จี เอส โอ สี่ แต่ครูมองว่ามันเสียเวลา นะครับทำหลายรอบเรามองดูประจุปุ๊บเนี่ยเราเห็นทันทีว่ามันสามารถตัดได้เราตัดไปเลย นะตัดไปเลยอย่างเช่น อ่า อะไรดีอ่ะ เอา ที ไอ อีกแล้วกัน ที ไอ ไทเทเนียม สี่ บวกกับ ซี อาร์ โอ สี่ สอง ลบ ตัดได้ไหม ตัดได้ไหม ตัดได้ สี่กับสองตัดเหลือ เหลือหนึ่ง กับเหลือสองเพราะฉะนั้นเวลาคูณไขว้ประจุ คูณไขว้ไทเทเนียมห้อยเท่าไหร่ หนึ่งไม่ต้องเขียน ซี อาร์ โอ สี่ ทั้งหมดห้อยเท่าไหร่สองบอกแล้วว่ามากกว่าหนึ่งตั้งแต่สองขึ้นไปให้ใส่วงเล็บก็จะเป็นวงเล็บ ซี อาร์ โอ สี่ คือสูตรทั้งหมดห้อยสองจบอ่ะถามหน่อย ถ้าคุณครูเอา เอ แอล มาจับกับ พี โอ พี โอ สี่ ล่ะ เวลาสอบคุณครูอาจจะให้แค่นี้ให้นักเรียนท่องประจุเอง เราต้องระลึกชาติให้ได้ว่า พี โอ สี่ มันสามลบ เอ แอล อลูมิเนียมหมู่สาม สามบวก ตัดไหมลูกสามกับสามโอตัดค่ะตัดตัดเลยตัดเลยชับชับชับเหลือหนึ่งกับหนึ่งสูตรคือ เอ แอล พี โอ สี่ ขอ พี โอ สี่ เหมือนเดิมได้ไหมได้ลูก อ๋อไม่ได้ดีกว่าให้ พี โอ สาม ฟอสไฟ พี โอ สาม สามลบกับ อ่า เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม จี เท่าไหร่ เอ็ม จี สองบวก นะครับ เอ็ม จี สองบวก แบบนี้ตัดได้ไหมนี่สองกับสาม ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้ก็คูณไขว้ธรรมดานะครับ เอ็ม จี ห้อยสามลงมาก็จะเป็น เอ็ม จี ห้อยสาม พี โอ สาม ทั้งหมดห้อยอะไรห้อยสองบอกแล้วว่าตั้งแต่มากกว่าหนึ่งคือตั้งแต่สองขึ้นไปใส่วงเล็บให้มัน จบครับการเขียนสูตรพันธะไอออนิก